สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot เพื่อนๆวันนี้หน่อย อยู่ดีๆหน่อยก็เอาไพ่ยานโลกนะคะ ขึ้นมา แล้วก็สอบถามดูว่าขณะที่กำลังสวดบทบูชาครูบาอาจารย์เนาะหน่อยก็เลยสอบถามว่าจะให้หน่อยพูดเรื่องอะไรดีวันนี้ให้หน่อยอัดคลิปเรื่องอะไรดี ได้ไพ่ใบนี้ตกลงมาค่ะ หน่อยก็เลยจะพูดในเรื่องของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง หรือคนที่ทำดีไม่หวังผล หรือคนที่เรียกว่าคนที่ปิดทองหลังพระนะคะ นี่คือพลังงาน และต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวนะ เป็นเรื่องราวของคนที่ปิดทองหลังพระ โดยวันนี้เนี่ยก็จะใช้ไพ่ยานโลกแล้วก็ไพ่อาคานัมนะคะทารอตนะคะทาโร่นี่แหละนะคะ เป็นตัวมาเสริมกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า พลังงานของคนที่ปิดทองหลังพระ เดี๋ยวถ้าจะขอดูพลังงานหน่อยขอดูหน่อยขอใช้ไพ่ยานโลกก่อน ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาเทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ขอให้การอ่านไพ่ของหน่อยเป็นไปตามวัตถุประสงค์เป็นไปด้วยความราบรื่น สามารถที่จะนะคะสื่อสารออกมาได้อย่างชัดเจนถูกต้องตามที่นะคะ จักรวาลครูครูบาอาจารย์อยากที่จะให้หน่อยเปิดในเรื่องนี้ที่เด้งออกมา คนที่ปิดทองหลังพระนะคะ คนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของใครหลายคน คนที่ มีความสุขทุกครั้งกับการที่เห็นคนที่เรา รักนะคะ ได้ดีมีความสุข คนที่เสียสละอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อคนอื่น ๆ คนที่อยากให้คนที่เรารักประสบความสำเร็จไปให้ถึงฝั่งก่อน ถึงแม้จะตัวเองจะเป็นคนสุดท้าย ก็ยินดีอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของไม่อยากอวดอยากอ้างในเรื่องของการทำดีปฏิบัติดีนะคะ ดูเห็นไหมคะ คุณว่ามหัศจรรย์ไหม สิ่งที่เด้งออกมานะคะ คุณเป็นคนที่มีบุญบารมีค่ะ หน่อยบอกเอาไว้เลย บุญกุศลที่คุณทำสั่งสมมา การที่คุณเป็นคนที่ทำดีไม่หวังผล บางคนก็นะคะ อาจจะเป็นสายปฏิบัติอย่างชัดเจนเลยก็ได้ อาจจะเป็นคนที่สวดมนต์เจริญภาวนาในทุกๆวันก่อนนอน วันละ10นาที 20 นาทีนะคะ พอให้เหมือนกับเป็นการดีท็อกซ์ชะล้างสิ่งไม่ดีออกไป แล้วสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณทำด้วยเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์ คุณทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน คุณทำให้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ คุณคู่ควรที่จะทำมันเหมาะสมที่คุณรู้แล้วว่ามันเหมาะสมที่คุณจะทำต่อไป เป็นคนที่น่าจะเดินในทางสายแบบ สายเขาเรียกว่าทางสายกลางหรือว่าทางมาทางธรรมะอย่างชัดเจนเลยนะคะ เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ย เป็นคนที่นุ่งขาวห่มขาวเนาะ เป็นคนที่มีความเตรียมพร้อมนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ทำความดีแบบ กระทันหันน่ะ เป็นคนที่ตั้งใจอะต้องบอกว่าเป็นคนที่ตั้งใจในการที่จะทำดีในทุกๆอย่าง นะคะ ทั้งความคิดจิตใจ ความตั้งใจ ความตั้งมั่นทุกอย่าง เพราะเขาถึงบอกว่าตอนที่บางคนก็ถามว่าตอนที่เราสวดมนต์เจริญภาวนาเราจำเป็นไหมที่เราต้องชำระล้างร่างกาย เราจำเป็นไหมที่เราต้องอาบน้ำชำระล้างร่างกาย แล้วก็ใส่ชุดนุ่งขาวห่มขาวเราจำเป็นไหมนะคะ บางคนก็จะบอกว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เอาที่เราสะดวก ขอแค่ใจเราบริสุทธิ์ใจเราตั้งใจอยากที่จะทำ อันนี้ก็ไม่ผิดค่ะ อันนี้ก็เช่นกัน แต่หน่อยว่าน่ะคุณเป็นในลักษณะที่สมมุติว่าอยู่ในพื้นที่ที่เราสามารถที่จะเตรียมตัวร่างกายจิตใจได้คุณก็จะทำนะ สมมุติว่าคุณอยู่บ้านอย่างเงี้ย คุณจะสวดมนต์เจริญภาวนาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เสียเวลามากกับการที่เราจะชำระล้างร่างกาย แล้วก็นุ่งขาวห่มขาว ทำให้เป็นนิจ ทำให้เป็นกิจประจำวันนะคะ คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับทำให้คุณรู้สึกว่าคุณตั้งใจ คุณพร้อมอย่างเงี้ย ให้มีความสดชื่นก่อนที่จะปฏิบัติ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอ่ะ คุณทำด้วยความตั้งใจ มันเป็นการทำความดีด้วยความตั้งใจด้วยความตั้งมั่น นะคะ ไม่ใช่แบบ มาแบบกระทันหันหรือมาอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง แต่หน่อยว่าพลังงานของคนที่อยู่เบื้องหลัง คนที่ปิดทองหลังพระ เป็นคนที่ตั้งใจในการที่จะคิดดีทำดีปฏิบัติดีอยู่เป็นนิจ เป็นประจำอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณดูสิ ก็ยังนุ่งขาวห่มขาวแล้วพลังรอบนอกอ่ะ หน่อยว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์มีญาณสัมผัสชัดเจนเลย สีม่วง ดอกบัวก็คือเป็นความหมายของดอกบัวหรืออะไรเงี้ย สำหรับหน่อยนะ หน่อยรู้สึกว่ามันคือความเชื่อความศรัทธา คุณมีแรงผลักดันอย่าง แข็งแกร่งนะคะ เข้มแข็ง แล้วก็คุณสังเกตดูสิคะ ไพ่สองใบสวมชุดสีใกล้เคียงกัน แล้วก็นะคะ เป็นในลักษณะของพื้นเป็นสีม่วง สีม่วงนี่ก็คือในด้านสายจิตวิญญาณการตื่นรู้น่ะ คุณยกระดับตัวเองแล้วนะ เป็นคนที่อยู่ในจุดที่สามารถที่จะขัดเกลาขจัดสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ แล้วอันเนี้ยเป็นไพ่ของการกำเนิด คุณอาจจะกำลัง บางคนนะ คาดหวังที่จะมีบุตรก็อาจจะได้บุตร นะคะ บุตรที่คุณเกิดมาอาจจะเป็นอภิชาตบุตรค่ะ เป็นบุตรที่มาพร้อมกับบุญบารมีค่ะ เป็นเด็กที่มีบุญมาเกิด พูดอย่างนี้นะคะ ส่วนใครที่ กำลังได้พบเจอคนที่เข้ามาแล้วเกื้อหนุนกันสนับสนุนกันในการที่จะเป็นสายบุญนะคะ คู่บุญคู่บารมีอ่ะ หน่อยว่าคุณก็ เหมือนกับได้พบเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่อะค่ะ เหมือนกำลังได้สร้างความสัมพันธ์กัน อันนี้ก็จะพากันไปในทิศทางที่ดีนะคะ เหมือนกับถ้าไม่ใช่เรื่องความรัก ถ้าไม่ใช่เรื่องบุตรหลานบริวาร ก็จะเป็นในลักษณะที่ตอนเนี้ยเหมือนคุณกำลังฟูมฟักอะไรบางอย่างนะคะ แล้วกำลังจะคลอดออกมา อาจจะเป็นงานธุรกิจ หรือสิ่งที่คุณกำลังเพาะบ่มมันนะคะ ที่คุณทุ่มเทเพียรพยายามมาน่ะ บางคนกำลังที่จะเปิดตัวเนาะ เขาเรียกว่าเปิดตัว หรือว่ากำลังจะคลอดนะคะ คลอดธุรกิจ คลอดสายงานใหม่นะคะ หรือว่ากำลังจะทำสิ่งใหม่ๆ มันเป็นสิ่งที่คุณทุ่มเทเพียรพยายามมามากๆเลยนะคะ โอ้ แล้วสิ่งที่คุณทำหน่อยว่ามันจะเป็นการทำให้คุณได้มีความมั่นคงให้กับชีวิตอะ ธาตุไม้สมบูรณ์เห็นไหมคะ ต้นไม้ที่มีความสีเขียว สีเขียวเป็นสีของความอุดมสมบูรณ์นะคะ โอ้ ไพ่พลังงานดีมากๆเลยนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ เบื้องหลังคุณคือคนที่ปิดทองหลังพระ ทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยความ จิตบริสุทธิ์ มีความซื่อสัตย์ในสิ่งที่ทำ หากคุณกำลังตั้งใจอยากที่จะทำอะไรสักอย่างอ่ะ คุณไม่เคยคิดที่จะเอาเปรียบใครค่ะ คุณทำด้วยความถูกต้องด้วยความชัดเจน คุณทำตามหลักนะคะ กฎหมายศีลธรรมทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังจะทำหลังจากนี้อ่ะ หน่อยว่ามันกำลังจะนำพามาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงในชีวิตของคุณในระยะยาว เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เป็นสัญลักษณ์แห่งความยั่งยืน ระยะยาว คุณเห็นไหมคะ เหมือนมีพญานาคด้วยนะ เป็นเหมือนมีพญานาคอยู่ในลำ อยู่ในต้นไม้อะ มีทั้งความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลปกปักรักษาคุณอยู่ ถ้าเป็นในสายที่ปฏิบัติหรือว่าสายของผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องของอันเนี้ยค่ะ เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างนึงนะ ภาพเนี้ยเหมือนคุณเป็นลูกรักของจักรวาล เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ เพราะสิ่งที่คุณได้เพียรพยายามทำสิ่งดีๆมา อาจจะทำดีในเรื่องของ การทำบุญทำทาน การเป็นลูกกตัญญู การดูแลคนอื่น การมีความซื่อสัตย์ การคิดดีทำดีปฏิบัติดีน่ะ แล้วก็การที่เราอุทิศบุญกุศลให้กับเทพเทวดาทุกภพทุกภูมิอ่ะ เหมือนกับคุณเนี่ยเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นลูกรักของจักรวาล บางคนก็อาจจะเคารพนับถือนะคะ องค์พญานาคอย่างเงี้ยนะคะ พญานาคก็เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่ ดูแลหรือว่าเป็นผู้สืบสานนะคะ ศาสนาหรือเป็นคนที่ เฝ้าขุมสมบัติอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น3ใบเนี้ยรวมกันออกมาพลังงานของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่มีความเต็มตื้นในเรื่องของพลังบุญบารมี แล้วหลังจากนี้ไม่ว่าคุณจะคิดทำอะไร หน่อยรู้สึกเหมือนกับปิดทองหลังพระมานานน่ะ ตอนเนี้ยสิ่งที่คุณปิดบังคุณความดีที่คุณทำอ่ะ มันเหมือนมันกำลังจะปะทุออกมา มันกำลังจะเป็นที่รู้จัก นะคะ หรือมันกำลังจะคลอดออกมาอย่างเงี้ย มันเป็นในลักษณะเหมือนคนเริ่มจะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น สัมผัสสิ่งที่คุณเป็นมากขึ้น หรือบางคนเขาอาจจะรู้ว่า คุณคือคนที่อยู่เบื้องหลังในความสำเร็จของเขาหลายๆอย่าง เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ เพราะบางคนก็อาจจะเป็นครูครูบาอาจารย์ บางคนก็อาจจะมีพลังงานที่แบบเหมือนกับคนที่คอยช่วยเหลือจุนเจือคนอื่นๆ อยู่เบื้องหลังความสุขความสบายความสำเร็จของคนอื่นๆมากมาย เพราะฉะนั้นนะคะ หน่อยว่าหลังจากนี้พลังงานของคุณน่ะ ถ้าจะทำอะไรก็จะไปด้วยความราบรื่น มีอุปสรรคบ้างแต่ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยบุญบารมี คุณความดีที่คุณทำ หรือถึงแม้คุณจะพบเจอปัญหา คุณก็จะได้เจอครูครูบาอาจารย์ หรือคนที่เข้ามาคอยเกื้อหนุนให้กับคุณ ให้คุณไม่ล้ม หรือว่าไม่เซ หรือตกลงมาอาจจะไม่เจ็บมาก มันคล้ายๆกับเป็นในลักษณะของมีคนที่คอย support นะคะ ทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นนะ เพราะมันเป็นผลมาจากผลบุญกุศล บุญบารมีที่คุณได้สั่งสม ที่เป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบ นะคะ ทำดีไม่หวังผล หรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ปิดทองหลังพระเนี่ยแหละนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน เรื่องราวของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวหน่อยจะขอเปิด6ใบแล้วหน่อยก็จะอ่านเลยนะคะ พลังงานเรื่องราวนะคะ ให้ไพ่บอกเล่า ให้ไพ่บอกเล่า ในหัวข้อที่ว่า คุณคือคนที่ปิดทองหลังพระนะคะ เรื่องราว The Hermit โอ้โห คุณเป็นคนที่มีเห็นไหม องค์ครูครูบาอาจารย์อย่างที่หน่อยบอกแปะ เป๊ะ แปะ เป๊ะเลยนะคะ ตอนที่คุณต้องการแสงสว่าง ตอนที่คุณคิดไม่ออก ตอนที่คุณรู้สึกหมดหวังหมดกำลังใจหน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่าคุณเหมือนกับมีหัวใจแห่ง นะคะ หัวใจที่มีคล้ายๆกับ อันนี้มันเป็นหัวใจของ เขาเรียกว่าอะไรอะ พลังบุญบารมีอะเหมือนกับมันจะแสดงออกมาในวันเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือ เหมือนกับมีแสงสว่าง เหมือนกับมีอาวุธที่จะนำพาคุณ เหมือนกับเป็นสายสัญญาณจากครูครูบาอาจารย์นะคะ ท่านไม่ปล่อยให้คุณ ต้องล้มไปชนิดที่แบบไม่เป็นท่าหรอก ท่านไม่ปล่อยให้คุณ เสียใจนานหรอกค่ะ หรือว่าไม่ปล่อยให้คุณมืดบอดนานหรอก ในวันเวลาที่คุณหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้อะคุณก็อาจจะมักกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองนะคะ หาคำตอบได้ด้วยตัวเอง แล้วแป๊บหนึ่งคุณก็จะหาทางออกเจอ มันจะเป็นในลักษณะของอยู่ดีๆก็นะคะ พบเจออะไรเข้ามาแบบ ไม่ทันไม่คาดคิดไม่คาดฝันอย่างเงี้ย มันเป็นในลักษณะของ เขาเรียกว่าสวรรค์สรรสร้างเนาะมันเป็นในลักษณะเหมือนกับแบบองค์ครูครูบาอาจารย์มาสื่อสารหรือว่าเป็นสายสัญญาณมาบอกให้กับคุณสามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นไปไขข้อข้องใจของคุณได้อะ The Hermit คุณมีองค์ครูครูบาอาจารย์คอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะโอ้โหทั้ง The Hermit ทิ้งทั้งราชาถือถ้วย เพราะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยค่ะ เป็นทั้งที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์แล้วก็คุณเป็นผู้ใหญ่ใจดี ถ้าคุณอายุยังไม่มากคุณก็จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะอาจจะไม่ได้ทุกคนแต่ว่าคุณน่ะเหมือนกับมี ออร่าอะไรบางอย่าง มันเป็นในลักษณะของคนที่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็น รู้วิธีการเข้าหานะคะคุณจึงเป็นที่รัก คุณอาจจะเป็นคนที่มีพื้นฐานของความกตัญญูกตเวทีก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรู้วิธีการในการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำเรื่องใหญ่ให้ทำเรื่องเล็กให้เป็นทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กสามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้เป็นในลักษณะของคนที่อลุ่มอล่วยเป็นนะคะยืดหยุ่นได้ยืดหยุ่นได้ประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่จิตใจดีนะยิ่ง มีมากยิ่งให้ เหมือนกับพลังงานของคนที่ปิดทองหลังพระเลยอะ ยิ่งมีมากยิ่งให้ นะคะยิ่งได้มากยิ่งให้ยิ่งชอบทำบุญทำทานใจดีจิตใจดีชอบช่วยเหลือ คุณรู้สึกว่ายิ่งให้คุณยิ่งได้อะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับแบบคุณยิ่งมีมากคุณก็ยิ่งให้แล้วพอทีนี้คุณให้ก็ยิ่งให้มันก็ยิ่งได้มันก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นวัฏจักรที่แบบ ชีวิตของคุณมันก็เลยหลังจากนี้มันจะไม่มีความตกต่ำนะคะสำหรับคนที่ปิดทองหลังพระนะคุณจะเป็นเหมือนผู้ใหญ่ใจดีคุณจะเป็นเหมือนเสาหลักคุณจะเป็นเหมือนร่มเงา นะคะเป็นที่พักพิงให้กับใครหลายๆคนก็ได้นะคะเพราะว่าพลังงานของคนที่ปิดทองหลังพระน่ะเป็นคนที่แบบ คนอื่นๆชอบมา ขอความช่วยเหลือ เพราะว่าอะไรเพราะเขาสัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนจิตใจดีไงคะ ถึงแม้บางทีอาจจะปากร้ายชอบบ่นชอบอะไรไปแต่สุดท้าย ก็ให้เหมือนเดิม เนี่ยเขาเรียกว่าปากร้ายใจดีคนอื่นเขาก็เลยจับจุดได้ไง ว่าจริงๆแล้วเอาจริงๆอ่ะถึงแม้จะทะเลาะกันแค่ไหนหรือว่าถึงแม้จะมีข้อพิพาทหรือว่าถึงแม้จะทำให้ไม่ได้ดั่งใจมากแค่ไหนแต่พอผลสุดท้ายอ่ะ นะคะคุณก็ใจอ่อนอยู่ดีอะค่ะก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะคะ หน่อยว่านะคุณถ้า อันนี้8เหรียญ8เหรียญถ้าเปรียบลักษณะของคนที่ลักษณะของบุญบารมีอ่ะ เต็มร้อยอ่ะคุณอยู่ในระดับขั้นที่สูงแล้วนะคะ คือระดับ8แล้วนะคะเต็ม8เต็ม10นะ ถ้าเต็มร้อยก็คือระดับ80แล้วอ่ะคุณอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญชำนาญการผู้ที่ทำมาโดยตลอดค่ะไม่ใช่แค่เพิ่งมาทำนะพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ เคลียร์ energy เก่าๆที่เป็นสิ่งที่เป็น toxic อะมาได้เยอะมากๆแล้วค่ะอยู่ในจุดที่ทำแบบเป็นกิจวัตรประจำวันทำแบบซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆเหมือนมันเป็นเรื่องปกติทั้งๆที่คนอื่นเขามองว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ แต่สำหรับคุณการปฏิบัติธรรมการคิดดีทำดีการสะสมบุญบารมีการเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือชอบทำบุญทำทานชอบนะคะ ปิดทองหลังพระชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะหรือบางทีก็จะเป็นในลักษณะที่แบบทำแล้วไม่ให้คนอื่นเขารับรู้ว่าคุณอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยคุณเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วคุณสบายใจคุณก็ทำของคุณอย่างนั้นไปโฟกัสอย่างนั้นของคุณไปเห็นไหมคะ8เหรียญมันคือการแบบ นะคะทำแบบซ้ำๆเดิมๆทำเป็นกิจวัตรทำจนมีความเชี่ยวชาญชำนาญการน่ะ นะคะระดับบุญบารมีของคุณน่ะอยู่ในระดับที่โอ้โห ไพ่ที่เปิดออกมามีแต่ไพ่ คือจะบอกว่ามีแต่ไพ่ดีทั้งนั้นเลย <laughs> ยังไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ โอเค พอถามถึงไพ่เสียไพ่เสียก็มา เนี่ยหน่อยว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์ แต่บางทีในบางจังหวะนะคะ คุณจะเป็นในลักษณะประมาณนี้สมมุติว่าเจอเหตุการณ์อะไรที่ต้องได้ตัดสินใจอ่ะบางครั้งคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่แบบเชื่อในเซนส์ของตัวเองแต่ว่ามันก็มีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะทำได้ มันเป็นในลักษณะของการที่ พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยมันเป็นคนที่มีเซนส์สัญชาตญาณก็ได้นะคล้ายๆ The Moon นั่นแหละ นะคะแต่ว่า มันมีสีฟ้าเนาะสีฟ้ากับสีเทาบางทีอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับบททดสอบเข้ามาให้กับคุณนะ บางทีคุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ผิดแต่บางทีอ่ะมันก็มีในเรื่องของหลักเหตุผลความจำเป็นอะไรบางอย่างที่อาจจะเข้ามาเป็นบททดสอบ มาทดสอบดูว่าคุณจะเดินไปในทิศทางไหนคุณจะยังมั่นคงอยู่ในสิ่งที่คุณยึดมั่นถือมั่นอยู่หรือเปล่า นะคะเพราะว่าสองดาบเนี่ยมันเป็นในลักษณะของบางทีอ่ะ เหตุการณ์ของคนเรามันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปเนาะบางทีมันก็มีเข้ามาเพื่อเป็นบททดสอบให้กับเรา นะคะให้เราเลือกระหว่างซ้ายหรือขวาให้เราเลือกระหว่างสิ่งที่ถูกต้องกับสิ่งที่ถูกใจ อะไรประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีเข้ามานะ เดี๋ยวหน่อยขอขยายไพ่สองดาบหน่อยนะคะ ขอขยายไพ่สองดาบหน่อยว่านะคะ เพราะว่าคนที่ปิดทองหลังพระเอาจริงๆอะค่ะ พื้นฐานเป็นคนจิตใจดี แต่ว่าบางทีอะคุณต้องอยู่ในจุดที่ต้องมีความเข้มแข็ง เพราะบางคนก็เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนที่ต้องปกครองใครหลายๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็คือบางทีมันก็มีสิ่งที่เข้ามากระทบ สิ่งที่เข้ามาทำให้เราไม่กล้าที่จะตัดสินใจ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นๆ คิดถึงผลกระทบ คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นๆ เพราะคุณเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวจิตใจดีไงคะ เพราะฉะนั้นบางทีเรื่องบางเรื่องก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้เลย ถึงแม้จะมีเซนส์สัญชาตญาณบอกอยู่แล้ว แต่บางทีมันก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ หน่อยก็เลยขอขยาย The World สองไม้สองดาบอันนี้หน่อยขอขยายออกมาได้ The World ค่ะ หน่อยว่านะ จักรวาลครูครูบาอาจารย์บอกว่า คุณจงเชื่อเซนส์แรกของตัวคุณเองค่ะ นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์เขาส่งสัญญาณมาบอกคุณแล้วก็ได้ เพียงแต่ว่าคุณไม่มั่นใจ คุณไม่กล้าที่จะตัดสินใจตามเซนส์สัญชาตญาณแวบแรกของตัวเอง เพราะคุณกลัวมีผลกระทบนู่นนี่นั่น แต่บางทีถ้ามันถึงจังหวะเวลาที่ต้องได้เลือกอะค่ะ คุณต้องเลือกในสิ่งที่คุณ เขาเรียกว่าอะไรอะตรงตามที่คุณรู้สึก หรือว่า The World มันเป็นในลักษณะของคนที่มีความสมบูรณ์แบบ คนที่มีประสบการณ์มาครบแล้วอะค่ะ The World ก็เหมือนกับลูกโลกเนาะ เป็นวงกลม เป็นเหมือนคนที่เก่งรอบด้านอะเห็นไหมคะ สองมือถือคทานะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์มีแสงออร่าออกมาจากตัวน่ะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เก่งนะ ในทั้งในเรื่องของบุญของบู๊ ในเรื่องของการใช้สมอง แล้วก็ใช้ความคิดใช้ตรรกะต่างๆ คุณมีความเก่ง คุณมีประสบการณ์เยอะค่ะ The World คือคนที่มีประสบการณ์เยอะค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็จงเอาประสบการณ์ที่คุณมีเนี่ย มาใช้ในเรื่องของการช่วยในเป็นข้อมูลในการตัดสินใจก็ได้ นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูอีกใบหนึ่ง Devil Devil เนี่ย ถ้าเป็นในลักษณะของทางสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆกับ สิ่งที่อยู่เบื้องลึกภายในใจของคุณ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวหน่อยขอขยายหน่อยดีกว่า เพราะว่า Devil เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ภายในใจลึกๆ มันคือสิ่งที่ผูกมัดผูกพันธนาการคุณเอาไว้อยู่ ขอดูหน่อยว่าเรื่องอะไร นะคะ เหมือนกับมันเป็นสิ่งที่คอยบางทีอ่ะเข้ามากระตุ้นสัญชาตญาณดิบเนาะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สัญชาตญาณจิตใต้สำนึกอะนะคะ บางทีมันก็อาจจะมากระตุ้นนะคะ เหมือนกับคุณแบบไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นได้ในอะไรบางอย่าง เดี๋ยวหน่อยขอดูหน่อยคืออะไร อ๋อโอเค มันเป็นในเรื่องของ สามเหรียญมันอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินการธุรกิจนะคะ หรือว่าการติดต่อการเชื่อมโยง มันเป็นในเรื่องของการเชื่อมโยงหน่อยรู้ละ ถ้าเป็นในลักษณะของการสายปฏิบัติสาย ทางธรรมเนี่ยนะคะอ่ะเอาทางธรรมก่อน ถ้าทางธรรม ทางธรรมเนี่ยจะเป็นในลักษณะของ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะ เคย ผ่านช่วงที่ อาจจะเคยไปในทิศทางที่ผิดมาก่อน บางคนนะบางคน พลังงานบางคนน่ะเคยไปในทิศทางที่อาจจะพบเจอหรือเป็นค่านิยมหรืออะไรที่นำพาไปให้คุณอาจจะได้ไปปฏิสัมพันธ์หรือว่าไปเชื่อมโยงกับคนที่เขาอาจจะมาทางสายที่มันอาจจะไม่ได้ขาวบริสุทธิ์นะคะ มันก็เลยหรือมันอาจจะทำให้คุณรู้สึก เคยผ่านช่วงที่แบบมันเป็นพลังงานลบมามันเป็นช่วงดำดิ่งเป็นช่วงแบบซาตานนะคะอันนี้มันเป็นภาพของซาตานนะมันเป็น ในลักษณะของแบบปัจจุบันน่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ปิดทองหลังพระคิดดีทำดีปฏิบัติดีแต่อดีตที่ผ่านมาบางทีอ่ะหรือว่าจิตใต้สำนึกของคุณหรือว่าสิ่งที่อยู่เบื้องลึกภายในจิตใจคุณน่ะบางทีมันจะมีในเรื่องของกิเลสตัณหาหรืออะไรบางอย่างที่มากระตุ้นให้คุณไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง นะคะก็ให้คุณดูดีๆเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็น เหมือนกับป้อมปราการ นะคะประตูบานแรกอะค่ะที่เหมือนกับเราจะเลือกในการที่เราจะเลี้ยวอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยวในเส้นทางหรือเข้าช่องการเดินทางเนี่ยเข้าช่องทางต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับเข้าผิดก็ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเลยก็คือก็ให้คุณดูดีๆเพราะว่าไพ่ ข้างล่างเนี่ยข้างบนเนี่ยค่อนข้างดีนะคะแต่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นในลักษณะของน่าจะเป็น คำเตือนหรือว่าเป็นเหมือนกับคำแนะนำนะคะให้คุณระวังใจตัวเองให้ดีๆระวังคนที่จะเข้ามาถ้าเป็นในเรื่องของทางโลกอ่ะก็ให้ระวังในเรื่องของคนที่จะเข้ามาในลักษณะของใช้ ความโลภใช้ผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาดึงให้คุณไปในทิศทางที่อาจจะไม่ถูกต้องเพราะด้วยความที่เราเป็นคนจิตใจดีใช่ไหมคะเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์ กับคนอื่นๆแล้วก็เป็นคนที่ปิดทองหลังพระเพราะฉะนั้นบางทีพลังงานของคนแบบเนี้ยชอบจะดึงดูดคนที่ชอบเข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์นะคะ เขาบอกว่าจงใจดีให้คนอื่นเกรงใจไม่ใช่ใจดีให้คนอื่นมาเอาเปรียบนะคะเพราะบางทีมันก็จะมีคนที่จะคิดเข้ามาเพื่อที่จะมา เขาเรียกว่าใช้ ความต้องการเบื้องลึกของมนุษย์นะคะ เป็นตัวล่อ ก็คือใช้ผลประโยชน์เนี่ยแหละ เข้ามาเป็นตัวล่อให้กับคุณ ก็ให้คุณระวังให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีเข้ามาอยู่แล้วแหละ เข้ามาเป็นบททดสอบให้กับเรานะคะ ก็เหมือนกับอันเนี้ย สองดาบ คุณจงเชื่อเซนส์สัญชาตญาณของตัวคุณเอง แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ คุณผ่านอะไรมาเยอะค่ะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ อะไรที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกเอ๊ะเนี่ย ก็ ให้หาข้อมูลเพิ่มเติมไว้ได้เลย คำว่าเอ๊ะเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นในลักษณะของสายสัญญาณจากครูครูบาอาจารย์ที่มาบอกให้กับคุณนะคะ ที่มาเตือนให้กับคุณ อาจจะเป็นจากของรักษาครูครูบาอาจารย์นะคะ เทพเทวดาประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่นั่นแหละ ที่จะเข้ามานะคะ มาบอกมากล่าวมาเตือนมาส่งสัญญาณให้กับคุณ คุณก็จงใช้ทั้งในเรื่องของข้อมูลที่หามาแล้วก็ให้ใช้นะคะ ความรู้สึกของตัวเอง เข้ามาช่วยในการตัดสินใจ ใช้ทั้งเหตุผลแล้วก็ใช้ทั้งในเรื่องของความรู้สึก เพราะว่าคนที่ปฏิบัติมาเยอะขนาดนี้อ่ะ จริงๆอ่ะเป็นคนที่มองคนออก เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่อ่านเกมออกแหละ แต่บางทีอ่ะเดี๋ยวนี้คนที่เข้ามาน่ะ มันเล่นในเรื่องของความรู้สึก เอาเรื่องของความรู้สึกเข้า มาใช้ในการหลอกล่อเยอะขึ้นนะทุกคน นะคะ อะไรที่เราชอบความรู้สึก หรือคุณต้องทำอย่างนี้นะ เพราะไม่งั้นมันจะมีผลต่อคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เรารัก คนที่เราไว้ใจ คุณต้องทำแบบนี้นะ อะไรเงี้ย มันจะมีผลทำให้คนนั้นคนนี้เป็น คือเล่นเอาเรื่องของความรู้สึก ความโลภ ความโกรธ ความหลงของคนนะคะ เพราะว่า The Devil มันคือ ความรู้สึกแบบ เบื้องลึกอะที่มันดีฟมันลึกลงไปอะคนส่วนใหญ่จะใช้ตรงนี้แหละ มาเป็นตัวล่อ มาเป็นตัวเหมือนกับแบบเป็นข้อต่อรอง อะไรพวกเนี้ย ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ พลังงานของคนที่มี ความปิดทองหลังพระ ทำดีไม่หวังผล แล้วก็ตั้งใจในการที่จะคิดดี ทำดีปฏิบัติดี แน่นอนชีวิตของคุณค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ มีแสงสว่าง ที่คอยเป็นเหมือนกับเข็มทิศชีวิตนะคะ เป็นเหมือนกับสิ่งที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณ ให้คุณโอ้ขอโทษทีค่ะ ให้คุณได้พบเจอกับสังคมที่ดี งานที่ดี เส้นทางการเงินที่ดีนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่มั่นคง แต่ว่าในเส้นทางของชีวิตทุกคนมันไม่ได้มีความราบรื่น เพราะฉะนั้นมันก็จะมีบททดสอบเข้ามาต่างๆมากมาย ขอให้คุณจงใช้ประสบการณ์องค์ความรู้ แล้วก็เซนส์สัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็บุญบารมีของตัวเองเนี่ยแหละ ในการที่จะพาตัวเองเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ไปด้วยความมั่นคง ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้กับคนที่ปิดทองหลังพระทุกๆคนเลยนะคะ โอเคค่ะหน่อยไปละค่ะ บ๊ายบาย